สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Overwatch นะครับ ในด่านของ Elias อยู่ฝ่าย Attack นะครับผม เป็นฝ่ายยึดจุดทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะ ใครยึดได้ 100% ก่อนก็ชนะ ตอนนี้ทีมเรายังมาไม่ครบเลย ตอนนี้ไม่มี support นะครับ เอาเป็น เมอร์ซี่ก็จะโดนบี้ไป ลูซิโอแล้วกันนะ
Come on, let's bring it together.
Then I kill.
Five, four, three,
ไป
1.
มาแล้วครบ
Round one.
ไป
Capture the objective.
ทางไหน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  เลาะล้านเลาะล้าน
Yeah, time to heal up.
เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้
Pump up the volume.
ทำยิงตัววะ โอ้ยยะ sniper ด้านบน ฝั่งเรานี่หว่า
Let's up the tempo.
ต้องคอยอยู่กับเพื่อนไว้นะครับ แต่ว่าเพื่อนนี่มันกระจายกันเหลือเกิน เปียงไปหนึ่งตัว แทงแทงเหลือนายคนเดียวแล้ว แทงหาย เอา
Oh, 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 time to accelerate.
เซนยาต้าว่ะ
Feel the healing beat.
I am claiming the objective.
Oh, you hear that?
ตกไหม มีเซนยาต้าแล้วเหรอ ก็เปลี่ยนตัวแล้วกันนะ ตัวอะไรดีวะ โอ้ ยังไม่รู้ เอาไว้ก่อน ไว้ใช้ ulti ก่อน ulti แค่เต็มแล้ว อีกตั้งเยอะ จะมาว่ะ
This is gonna make you feel better.
โอ้เพอเจอร์ โฮลี่ แดนติแล้ว เอาไม่เก็บพลัง โคตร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 ห้าว เฮ้ยระวัง ต่อเวลาเพื่อน ต่อเวลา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  เฮ้ยอะไรเล่า จากไหนวะ เราต้องชนะ ใช่ไหมเพื่อน มันอยู่ไหน ลาก่อนเหมยเหมยลาก่อน เฮ้ย โอ้ย ไอ้นี่มัน 83 โอเคผมจะจำวิธีนี้ไว้นะริปเปอร์ อันติจากหลังคา โคตรสุดยอด ใช้อันติไม่ทันคุ้มกันเพื่อนเลย แต่ว่าเรายังกันได้อยู่ไง
Oh, turn it up.
โอ้โห เล่นงี้เลยนะ
冻住，不许走！
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ช่วยเพื่อน โอ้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  ผลักนกตกเนี่ยนะเดี๋ยว นกมันเลเวล19ผมผลักซาร่าตกเหวมันเป็นตัวบินได้นะเว้ย
Up the tempo.
<laughs> อะไรวะ ฮ่าเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังชนะได้อยู่
Score 0-1.
ตัวอื่นมีให้เล่นไหม เดี๋ยวนะ ซิยาต้ามีแล้วแท้งไม่มี มีคนเปลี่ยนจาก Reaper เป็น Junkrat เอ้า Reinhardt อีกแล้วเหรอ Reaper แล้วกัน เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Three,
เดี๋ยวเดี๋ยว
1.
Reaper Reaper
Capture the objective.
Walks among you.
I ain't much for waiting.
ป๊าบ
From the shadows.
อ้อมเลยครับ Reaper นั้นถนัดระยะใกล้ โคตรโหด อ้าว ไปแล้ว Bastion เฮ้ย ใจเย็นหน่อยเฮ้ย ชนะไหมโอ้ยจะตายอยู่แล้ว ฆ่า Reaper ให้หน่อย ข้างใน นั่นแหละ ตายไหม ได้แล้ว ฝ่ายเราเก่งนี่หว่า จะว้าไปไหนได้วะเนี่ย
From the shadows.
ผมว่าจะอ้อมไปเก็บเกต ulti ก่อน Thank you หลายเพื่อนที่คอยฮิวให้ เราจะไม่ลืมนายเลยนะ เราจะไม่ลืมนายเลย Double kill Junkrat ช่วย ฮิวดีว่ะพาเซนยาต้าฮิวทั่วถึงมาก5 kill streak ได้ ulti แล้ว ผมจะ ulti จากข้างหลังพวกมันทั้งหมดเลยนะครับ รอให้พวกมันมาก่อน หวังว่าจะไม่มีใครมาทางนี้นะ โอ้โห เพื่อนเราขึ้นหน้ากันหมดเลย ดูดวิญญาณ Reaper ด้วยกันเอง อุ้ยจีจ๋อว่ะ อุ้ยจีจ๋อก็มา เก็บเลือดก่อน เลือดยังไม่มา รอแป๊บนะ รอแป๊บนะ
Experience tranquility.
อะไรอ่ะ ตายแล้ว มันไม่ออกจากฐานเลยเหรอ นั่นไง ออกอยู่
起来吧。
ปิดฉาก อะไร
Score 1-1.
นี่ครับอีกคะแนนเดียวก็ชนะ มันดีไว้ริปเปอร์ ไลฮาร์ดไม่มีแล้วเหรอ งั้นเปลี่ยน ไลฮาร์ดครับ เล่นหลายๆตัวเลยคลิปนี้ จริงๆตัวที่ถนัดที่สุดของผมนะครับคือไลฮาร์ด เพราะว่า ไงเดีย ตรงกับนิสัยในการเล่นของผมมาก วัด ไป ไม่มีฮิวด้วยหรือเปล่าอ๋อมีพระฮิวดีนะครับ ผมควรจะอยู่ตรงนี้ไว้ ฝั่งมันมีเมอร์ซี่ฮิว เข้าซ้าย1 2นั่นไงกัน เมอร์ซี่ตายตายตาย ผมไม่น่าโลภ
The objective is now
น่าเสียดาย มาคีเก็บเรียบ ได้อันติโคตรไว อะไรมันเล้าเอาติดโต๊ะ เพื่อนเพื่อนแม่งมาช่วยทัน มานี่เหมยเดี๋ยวพาไปเที่ยว เออน่ะยิงทีดิยิงให้มันโดนหน่อย เอากระเด็น กระเด็นอย่างนี้สอยดิ มานี่เดี๋ยวพาไปเที่ยว เออนะ ยังโดนอีกนะ อะไรอะไร เหมยไม่เข็ดเหรอ เราอะไม่เข็ดเหรอเหมย นี่ฮิลลิ่งตัวไหนเนี่ยอ๋อเซนยัตต้ามาแล้ว
Tranquility.
มา มา เอาไอ้จังแรดไอ้ตัวแย่งผลงาน ขอตัวนึงก็ได้กลับแล้ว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 
Helden sterben nicht.
โอ้ชุบว่ะ ชุบปลาดุบ มีฮิวไหมเนี่ยตรงเนี้ยเอาเฮ้ย อย่า มันแหลกอะเมื่อกี้ หมายถึงเน็ตมันไม่เสถียรนะครับ ต้องขออภัยทีม
Name's McCree.
ฝีมือมีแต่เน็ตไม่มีเน็ต ไม่ดีนะครับก็เลยอย่างที่เห็น มันยืนเฉย เฮ้ย <laughs> จังแรดบอก ไม่น่ามาหลังแกเลย ดูดิปั๊บปั๊บปั๊บนั่นไง อ๋อผมปล่อยโล่พอดี โอ้โคตรมีจังหวะ ถ้าเราไม่ปล่อยโล่ก็น่าจะติดโล่ครับแล้วก็รอด เอา ไม่คี3ตัว เอาดีมา เฮ้ยอย่าโอ้ยไม่ทันอีกแล้ว มากเมื่อกี้อะไรโอ้ผัก จมพร้อมโล่ กลางไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปได้ มาไหมมาไหม เหมยจะพาไปเที่ยว เหมย รู้เวลาครูดาวแกหมดแหละ อีสานว่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแจ๋วแจ๋ว แจ๋ว พระมา เอ้ยลูซิโอ เลเทเซอร์ เหมย ทุกคน มานี่ให้หมดไปไหน ไปไหนแหลกอีกแล้วกูแหลกอีกแล้วกูทุบใครเนี่ย ไม่เอาไม่เข้าลึก จังแรดลาก่อนเพื่อน หลบก่อนครับ มันปิดเฉยอ้าวตัวอะไรอ่ะตัวอะไรมีปีกปีก เอาไม่ทัน หลบเลย อยู่นี่เว้ยอยู่นี่เว้ย เอาเทเซอร์ ไปไหนมา มันไปไหนแล้ววะ ไม่ยอมไม่ยอม มันเข้าในมันเข้าในมันเข้าในสวนเลยอย่างเงี้ย ชนะ ลงไปท่อน้ำนินจาเต่า โอ้สุดยอด
Epic.
Mighty fine.
ช่วย ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ น่าเสียดาย เอาละครับสำหรับเกม Overwatch คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับไว้ต่อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ